สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 7 นะครับ 7 พฤศจิกายน 2566 นะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าวันนี้ก็ตรงกับวันเช้าวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคทำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับหุ้นดาวโจนส์นะครับออกเวลาตี 3นะครับตี 3:30ของทุกตี 3:05 นาทีครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมาเน้น ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ สมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ7 พฤศจิกายน 2566 นะครับดาวโจนส์เช้านะ เลขสูงนะครับ890นะครับ <coughs> ขออภัยครับ890นะครับเน้นที่9กับ0นะ3993 4994 5995 6996 7997 3003 4004 5005 6006 7007 8คือตัวรวยนะครับส่วนชุดวินนะครับ4 8 4 5 6 9 0นะครับตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณนะครับ ดูใกล้ๆหน่อยนะ ครับ ตามนี้เลยตามนี้เลยจดเอานะครับแคปเจอหน้าจอไว้ ถ่ายภาพหน้าจอไว้นะครับ ดาวโจนส์เช้านะครับตามนี้นะ เด่นที่9กับ0นะครับเน้นที่รูดนะครับ รูดนะส่วนชุดเจาะ ชุดเจาะนะครับ39 49 59 69 79 30 40 50 60 70 80ไปกลับนะครับไปกลับนะ ส่วนชุดตัวรวยนี่ก็คือ8นะครับ ชุดวินนะครับ8 4 5 6 9 0นะครับตามนี้นะครับเน้นที่รูดนะครับรูดนะ กับวิ่งนะครับวิ่งนะ9กับ0นะครับลอง8นะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ตามนี้ ตามนี้นะครับตามนี้9กับ0นะส่วน8เป็นตัวรองนะครับ มาเล่นที่9นะครับประมาณนี้นะครับ จดเอาเลยครับ9กับ0อันนี้ชุดเจาะนะใครชอบเจาะก็จัดไป ใครชอบวินก็จัดไปนะครับส่วนอันนี้คือตัวทางเลือกนะครับ8นะครับใครไม่ชอบ9กับ0ก็มาดูที่8นะครับประมาณนี้นะครับ ดาวโจนส์เช้าตี 3:05 นาทีนะครับขอขอบพระคุณ มากมาก ตามนี้นะครับตามนี้นะโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ